สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมาเด้อ มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้นำเดียวเด้อ มาบ้านน้องสาว แกงหน่อไม้ได้ดีแซ่บ ได้มียอดปี มีใบผักไส้ ยอดผักไส้ ใบขิง ขิงแกง นี่ก็แกงหน่อไม้แซ่บเด้อพี่น้อง หิมา มากินนำเดียวมา แซ่บได้ แกงหน่อไม้อ่อนๆ นี่นะ แซ่บเด้อพี่น้อง หิมา หิมา มากินนำเดียว มา มา นี่ล่ะแซ่บแท้นี่ มาบ้านน้องสาว แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะยายเนาะ เอา มื้อนี้แม่วันนะ เดี๋ยวแม่วันสิ มื้อนี้แม่วันชวนพี่สาวมากินแกงหน่อไม้อยู่นำบ้านนำเด้อ มื้อนี้อาจสิเว้าเป็นภาษาบ้านๆ เนาะ เป็นภาษาผู้ไทย เป็นผู้สาวอยู่บ้านเกิดเนาะ มื้อนี้ก็เลยพี่สาวมาเที่ยวนำ แม่วันก็เลยเอ็ดกะแกงหน่อไม้มื้อนี้ค่ะ
มา มา เออ เอาหน่อไม้อ่อนๆ ใส่เห็ดใส่หยังหลายอย่างได้ เห็ดก็ได้ที่มา
มื้อนี้ก็เลย
แซ่บ
เออ ชวนเอ้ยมากิน
เนี่ย มาเอ็ดแกงหน่อไม้กินนำเดียว แซ่บ ยอดนี่ไปกินก็แซ่บได้
ผักที่อยู่ในนี้นั่นบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายได้
นี่แหละ ผักอีเลิศ นี่มันปลูกเองกินเองเลยนี่นะ
เนี่ย
เนี่ยมีหมดมันนี่ บ่ได้ซื้อได้หาได้นี่นะ
ปลูกเอาได้ อันนี้ปลูกอยู่ในดาดฟ้านะ ปลูกอยู่ดาดฟ้าแม่วันเด้อ อยู่ชั้น 4 เป็นตึกแถวเนาะ นี่ซูมเข้ามาเคอๆ เด้อ นี่นะ
ตึกแถวก็ปลูกกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่นำเฮาเฮ็ดเนาะ ขยันแน่ก็มีกิน พื้นที่จำกัดก็เฮ็ดได้เด้อจ้า
เฮ็ดพอดีได้อยู่ได้กินเฮานี่แหละ ก็บ่ได้เฮ็ดหลวงเฮ็ดหลายดอก เพราะว่ามันที่จำกัด มา มา
แซ่บนะยายเนาะ
อ่อนก็อ่อนใช่ไหม อ่อนอ่อน มือก็มัน มันแกงใส่มือใส่เห็ดแซ่บ มือก็มันแท้
โอเค ค่ะ มื้อนี้ก็ชวนกินข้าวเนาะยายเนาะ
มา
เอา กลับมาก็กดไลค์กดแชร์เนาะยายเนาะ กดติดตามอยู่ช่องดายาย
ช่องยูทูบ ภูไทสามพี่น้อง ซอยเด้อ ซอยนั่นแหละ
โอเค
เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแน่
เอา มื้อนี้ก็เอาแค่นี้เนาะ แม่วันก็เอาแค่นี้พอดี พี่สาวเพิ่นมาเที่ยวนำ จ้า มื้อนี้เอาแค่นี้ค่ะ